พี่น้อง มาเบิ่งผมเฮ็ดกง อืม มันนี่หาคลิปมาฝากกันนี่ หาคลิปมาฝากพี่น้อง ทาง YouTube ครับ เพราะว่า นี่ก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับอยู่ในห้องอยู่ในบ้าน หลังจากไปต่อนกเอาไม้เอาไม้มาขดไหวเนาะ นะครับวันนี้เฮ็ดกงไม่ได้หน่อย หาเนี่ยมาบอกให้พี่น้องก็ซื้อได้เนี่ย <laughs> นี่ครับ อันนี้เฮ็ดเป็นกรงไข่กรงนกขนมครับบ่มีจอมบ่มีตุ่มบ่มีตุ่มกับบ้านเฮา นี่ครับเพราะว่าไม้ไผ่ผมมันบ่ค่อยเหนียวปานใดนั่นเห็นบ่ล่ะเพราะแต่เว้า อืมแปะบัดนึง โอ้ยจะเป็นจักควบเนาะ เพราะแต่ว่าไม้ไผ่บ่เหนียวปานใดแม่นได้ไหมเนาะปานสร้างกันไว้ก็ยังพี่น้องนี่ให้ว่าฮักว่ะ ไม้บ่เหนียวว่ะ ถ้าไม่เหนียวก็สิเฮ็ดได้ดีอยู่เด้ อ่ะ กับพ่อกันเบิ่งกันได้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ของของผมเขียวคอนเดิมเฮ็ดเองใส่เองครับ พอดีใบนี้มีน้องคนหนึงเพิ่นว่าอยากได้ใบนี้น้อยเนี่ยได้อาจารย์มาเลย ลองเฮ็ดเบิ่งกันเพราะว่ามันมันผมบ่ค่อยมั่นใจไม้ไผ่ ไผ่บ่เหนียวปานใด อันนี้ไม้ไผ่ผมเอาอยู่แถวนี้ครับห้องสามนี่แหละพี่น้อง นี่ครับอ่าได้อยู่ได้อยู่สินี่ นี่ง่ายๆนะครับเนาะ เขาไปตอนนกพวกเครื่องไม้เขาก็ตัดมากดไป นี่ เขาว่าง เขาเขามาเฮ็ดใส่ ขึ้นซ่องขึ้นหยังก็ขึ้นบ่ยากหรอกครับพี่น้องซุมื้อนี่ผมเฮ็ดพอได้มันหลายใบแล้วก็พอจะเข้าใจแน่เนาะ อืม นั่นนี่ก็เฮ็ดอันพอไปตะเบิ่งจักหน่อยคล่องๆจักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดให้น้องเพิ่น เพิ่นว่าอยากได้ของผมเฮ็ดพะนะก็เลย <laughs> สีขัดๆให้มันสีขาวๆจักหน่อยอยู่ดอกอันขอบก็ได้ น้องชาย อยู่ทางพุ่นน่ะพุทธมณฑลสายสี่พุ่น อยากได้กรงอาจารย์เขียวไหมหิวจักใบพุ่นน่ะผมก็บ่ทันได้มั่นใจเรื่องไม้ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ทันได้เฮ็ดดอกครับ พอดีมื้อนี้ก็เอาว่ามันก็น่าอาจารย์ได้แล้วมันสิได้อยู่บ่ นี่ครับ แต่มันก็เหนียวใกล้ๆหวายนั่นแหละไม้อ้อมไผ่ก็ได้ คลิปก่อนๆที่ผมให้พี่น้องเบิ่งเรียกมันไหน ไม่เอาไม้ที่ไปเอาไหมให้เป็นเครือไหมนี่แหละครับพี่น้อง ก็เหนียวดีอยู่เด้ใช้ได้อยู่เด้ เพราะหวายมันหายากแพงน้ำ อยู่เด้อครับเด้อ บ่มีผู้ใดเข้าใจเรื่องนกเขาทอก็เล่นนกเขาแล้วครับ ฉะนั้นกรงเขาก็เฮ็ดเองซะ อืมแน่แน่แน่เริ่มสิงามมาเด้ ผมเฮ็ดเอง ตอนนี้ผมก็ลองปรุงดินดำเบิ่งแล้วครับเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงนกเขาจะว่ามาก่อนเนาะนกเขาแข่งนะดินดำก็เฮ็ด ให้นกกินอยู่นะแต่พอมีผลงานอยู่ครับ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งดินปวงดำไปเออ กำลังสังเกตอยู่ครับว่าจะกินหรือบ่กินแต่กินก็จะได้ให้พี่น้อง ผู้เพิ่นอยากได้อยากได้ซิมมีหลายคนอยู่ ผมก็สังเกตนกกินอยู่ครับแต่มันกินดีแล้วผมให้นะ ผู้ใดก็ได้ที่ติดตามผมอยู่ผมจะให้ดอก ติดตาม YouTube ผมนะ ผมสิเอาให้ใส่ลองเบิ่งแต่ว่าผมต้องเช็คก่อนว่านกผมกินดีส่ำใด มันเป็นสิเอาไปให้กันหนึ่ง <laughs> บ่ได้เป้าได้หมายมันก็บ่ดีปานใดเด้ เนาะ ติดตามผมก็ หาแนวมาให้เบิ่งหาแนวมาฝากเสียครับพี่น้อง ติดตามผลงาน YouTube ผมไปเด้อ นี่ เก็บง่ายๆครับสวยหน้าสวยหลังไปเพราะว่า มันจะสีงาม ผมมักแบบนี้ผมมักกรงไม้บ่ได้มักกรงเหล็ก ก็เลยหาเฮ็ดไปว่าได้ปั่นพี่ปั่นน้อง นี่ครับแข็งแข็งใครอยู่ หลวงพ่อจะได้เข้าใจเรื่องกงแน่อยู่ดอกเพราะว่าจะเฮ็ดมาหลายใบแล้วก็เป็นเศร้าแล้วครับ กับบ่เที่ยงว่าตรงบันไดเด้อเพราะว่าไม้มัน ไม้ไผ่อะมันบ่ดีปานใดมันบ่เหนียว แต่ผมสร้างไม้ไผ่ทั้งบ้านเฮาแหละครับไม้ไผ่ทั้งกาฬสินธุ์พุ่น มันจัง ได้ดังใจไม้เหนียวๆไม้กอเคยใส่ ไม้ตั้งกว้างน้องตั้งกออีดีพี่น้องตั้งกันนี่เลยกอเดียวกันก็บ่คือกันรับไม้ เฮ็ดแล้ว ผู้บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้เนาะผู้เฮ็ดก็ต้องฮู้ล่ะ ตอนนี้ก็พอเข้าใจเฮ็ดง่ายขึ้นใหม่ๆมันก็ตุกกุกตะกักแล้วครับพี่น้อง บ่ทันได้เป็น นี่ง่ายๆเด้อครับพี่น้องซุมื้อนี้เฮ็ดง่ายๆ แต่กี้ก็ยากอยู่ จักสี่เนาะจักอันเนาะแต่กี้เฮ็ด อื้อ อื้อครับพี่น้อง ใบนี้ของน้องเล่เนาะเคยซื้อไปสักไป <laughs> แต่น้องเล่อยู่พุทธมณฑลสายสี่พุ่นละเล่เอ้ยยังไปเบิ่งนะสิถือใจบ่กระดอกมากบ่ถือใจก็บ่เอาเด้อ ถือใจก็สิให้ไปหิวเนาะ เดี๋ยวครับพี่น้องติดตามผมเขียวคอนเดิมในทาง YouTube บ่เสียแนวฝากจังซี่ล่ะนิดๆหน่อยๆเหมือนละคลิปละหยังไปเด้อ กรงนกเขาใหญ่ของเขียวคอนเดิม ทำเองใช้เองก็พอ นี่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 ลั่นอีกแล้วลั่นหาบองมันอีกแล้วโอ้ยจะเป็นเนาะ ไม่บ่ค่อยเหนียว มันก็พอใส่อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ถึงใจผม ผมเห็นผมก็เข้าใจว่าใหม่ยังไงเป็นยังไง ไอ้เหนียวคักๆเลยโอ้บิดไปทางไหนมันก็บ่ยากเลยพี่น้อง คือจังว่า เราขั้นเบ็ดล่ะ ไม่บ่ดีเม็ดใส่เบ็ดปลาดุกบ่ติดเด้ มันปากมันขาด มันบ่นิ่มบ่อ่อนตามอีหลี นี่ครับ ไม่ไม่เลย เห็นบ่เลยเลยที่ใดว่าก็จัง ตอแตดตอแตด บ่ได้ก็บ่ดีก็บ่ให้นะเนาะเดี๋ยวมันก่อน ถ้าดีที่ส่งให้เด้อเรเด้อ น้องเรนิรันดร์ โอ้อยากปันกันบ่ดีบ่ให้ดีจังเอาได้เลย <laughs> สำหรับพี่น้องที่ติดตามคลิปอื่นๆก็ขอความเมนต์ด้วยนะครับว่าเมนต์ให้ผมแน่ว่าสิควรเฮ็ดจังไดวันนี้ได้ปรับปรุงจุดใดเนาะ คลิปนี้เฮ็ดขึ้นมือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับ เวลาสองทุ่มนี่แหละยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้มาฝากพี่น้อง ก่อนนอนครับ แล้วแล้วแล้วก็ ช้อไปกันมั้ยถ้ามันขึ้นบดีใส่เสียงมาสอนมาสอนแล้วครับว่าอย่างนะครับพี่น้อง พอเบิ่งมาเลย <laughs> กรงนกเขาใหญ่ เขียวคอนเดิมนะอ่ะคลิปนี้สรุปจ้ะ ขอไปอ้อมไม้ครับ ประมาณเกือบนิ้วโป้งน่าจะแข็งแรงดีอยู่สำหรับคลิปนี้สวัสดีคลิปนี้นะครับได้มาลาที่สวัสดีครับ